ราตรีแล้ว พระองค์ทรงนิพพานภายใต้ต้นสละคู่โดยที่พระอานนท์ได้จัดเตียงนะครับเตียงถวายพระองค์ก็ทรงนอน ลงตรงนี้นะฮะระหว่างต้นสละคู่ก็ เมื่อพระองค์ทรงนอนลงแล้วเนี่ย ต้นสละเนี่ย ในเดือนที่จะปรินิพพานเนี่ย ในฤดูนั้นจะไม่มีดอกนะฮะแต่ต้นสละทั้งหมดต้นไม้ในบริเวณนี้ทั้งหมดเนี่ยก็จะออกดอกเบ่งบานไปหมดนะครับผมแล้วก็โปรยปลายลงมานะครับ บูชาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานะครับพร้อมทั้งดอกไม้ทิพย์นะดอกมณฑารพจากสวงสวรรค์ทั้งหลายเนี่ยกลองทิพย์เทวดาก็บรรลือนะ เทวดาก็ บรรลือกลองขับกล่อมเพลงนะบูชาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะบริเวณที่สถูปแห่งนี้นะครับ แต่เดิมนั้นยังไม่มีสถูปนะครับก็หลังจากพระองค์ทรงปรินิพพานแล้วนะฮะ พระเจ้าอโศกมหาราชก็ได้เสด็จมาที่นี่นะครับพร้อมทั้งสร้างสถูปขึ้น คร่อมระหว่างต้นสาระทั้งคู่ซึ่ง คงจะ ตายไปแล้วนะต้นสาระคู่นั้นนะฮะก็เลยสร้างสถูปเนี่ยคร่อมไว้นะ แล้วก็คร่อมแท่น ที่ปรินิพพานด้วยนะครับ ก่อนที่พระองค์จะทรงปรินิพพานก็ได้ ตรัส ปัจฉิมโอวาทนะฮะกับ พระภิกษุทั้งหลายนะแล้วก็เราพุทธบริษัททั้งหลายนะว่า ท่านทั้งหลาย จงยังประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านให้ถึงพร้อมให้บริบูรณ์ด้วยความไม่ประมาทนะครับผม ก็เล่าย้อนไปนิดนึงนะฮะก่อนที่จะปรินิพพานนั้นวันที่มาเดินทางมาถึงก็เดินทางมาถึงตอนเย็นนะครับเดินทางมาถึงตอนเย็นก็มาถึงตรงนี้ พระอานนท์ก็จัดสร้างเตียงให้นอนนะฮะก็คือวางเตียงให้นอน ก็ข่าวปรินิพพานที่พระองค์ทรงประกาศ ก่อนที่จะปรินิพพาน3 เดือนเนี่ยก็ได้แพร่หลายไปหมดแล้วนะฮะพระองค์ทรงประกาศปลงอายุสังขารที่ปาวาลเจดีย์ที่เมืองเวสาลีนะครับ ก่อน3 เดือนเป็นเวลา3 เดือนเพราะฉะนั้นข่าวปรินิพพานเนี่ยแพร่หลายไปหมดแล้วทราบหมดแล้วนะฮะ ก็จึงเดินทาง ภายหลังจากนั้นจึงจำพรรษาสุดท้ายนะที่เวสาลีนะแล้วถึงเดินทางมาที่นี่นะฮะ เดินทางมาถึงที่นี่นะเอาเล่ายัดลัดย่อมานะครับก็มาถึงก็ เราจะเคยฟังว่ามีสุภัททสาวกองค์ปริพาชกเนี่ยสาวกองค์สุดท้ายของพระพุทธเจ้านะฮะ ก็หลังจากที่เดินมาทางมาถึงได้บรรทมนอนแล้วก็ กษัตริย์มละต่างๆเนี่ยก็ผลัดกันเวียนกันเข้ามากราบนมัสการกราบมาเยี่ยมนะฮะมาเคารพ ก็มีสุภัททปริพาชกนะซึ่งเป็นนักบวชนอกศาสนานะก็มาขอเข้าเฝ้านะแต่พระอานนท์เนี่ยไม่ทรงยอมนะไม่ยอมให้เข้าเฝ้าเพราะเกรงว่าจะรบกวน อยากพระองค์ทรงได้ยินก็เลยเรียกเข้ามานะ ก็สุภัททะก็อยากจะทูลถามปัญหาที่ข้องใจมาเป็นเวลานานแล้วนะ ก็ถามว่า พระอริยสงฆ์หรือพระอริหันต์เนี่ยมีในศาสนาอื่นไหมนะ พระองค์บอกว่าไม่มีนะครับต้องมีในพุทธศาสนานี้เท่านั้นนะศาสนาอื่นเนี่ยไม่สามารถที่บรรลุพระอรหันต์ได้นะครับเพราะไม่ใช่ศาสนาที่เนื่องด้วยปัญญานะฮะไม่มีปัญญาประกอบนะครับผม ก็ถามว่าใครเป็นผู้สร้างโลกนี้นะพระองค์ทรงไม่ตอบนะเพราะว่ามันเป็นอจินไตย เพราะว่ามันยาวนานมากพระองค์ไม่ทรงตอบก็ตอบกับสุภัททะ ปริพาชกว่า อย่าไปสนใจเรื่องนั้นเลยนะ มาฟังธรรมดีกว่านะก็แสดงธรรมให้สุภัททะฟังนะครับสุภัททะก็เลื่อมใสนะครับขอทูลขอบรรพชาขอบวชนะฮะ ก็โดยธรรมเนียมแล้วในสมัยก่อนนี้ใครจะมาบวชเนี่ยต้องอยู่ปริวาสเนี่ย4 เดือนก่อนนะฮะ4 เดือนก่อนเพราะนั้นแต่ว่าสุภัททะเนี่ยพระองค์ทรงเห็นว่ามีความตั้งใจแล้วก็ถือว่าเป็นสาวกองค์สุดท้ายที่พระองค์จะทรง เป็นปัจฉิมสาวกนะฮะพระองค์ทรงอนุญาตเป็นพิเศษนะให้บวชในวันนั้นเลยนะฮะให้บวชวันนั้นเลย ก็หลังจากนั้น ก็ไม่มีใครที่จะกล้าทูลถามปัญหาอะไรอีกนะเพราะว่าไม่อยากจะรบกวนพระพุทธองค์ พระองค์ก็ทรงตรัส ถึง ผู้สืบทอดนะผู้สืบทอดศาสนานะก็ไม่มีใครถามแต่พระองค์ก็ทรงตรัสว่า หลังจากที่เราปรินิพพานไปแล้วเนี่ยให้ พระธรรมและพระวินัยเท่านั้นที่เป็นพระศาสดาของเรานะ ไม่แต่งตั้งใครนั่นพระอาหุลก็ไม่แต่งตั้งพระมหากัสสปะก็ไม่แต่งตั้งนะอันนี้ก็คือทรงแสดงถึงธรรมะที่ว่าไม่ยึดมั่นถือมั่นสิ่งใดในโลกนี้นะฮะถ้าหากว่าแต่งตั้งองค์ใดองค์หนึ่งขึ้นมาเนี่ยไอ้ความพระธรรมและพระศาสนาเนี่ยจะอยู่ไม่ได้นานนะ เพราะว่าเวลาที่คนสืบมีกิเลสนะถ้าหากว่าไม่ใช่พระอรหันต์เนี่ยสืบทอดศาสนาเนี่ยจะแย่งกันเป็นใหญ่นะจะแย่งกันเป็นใหญ่ ก็ศาสนาเนี่ยก็จะอยู่ได้ไม่นานนะแต่ถ้าพระธรรมและพระวินัยเนี่ยเป็นสิ่งที่ เป็นอากาลิโกนะฮะมันอยู่ได้ตลอดกาลนะครับผมอันนี้คือเหตุผลที่พระองค์ทรงตั้งพระธรรมและพระวินัยเป็นศาสดานะศาสนาเราจึงจะอยู่ครบถึง 5,000 ปีนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะสวดมนต์ไหว้พระตรงนี้นะฮะแล้วก็เจริญสมาธิแล้วก็เราก็จะ ร่วมกันสร้างบุญกุศลโดยแห่ผ้ากับน้องรองการกับน้องชลวินนะครับแห่ผ้า3 รอบนะเราจะเอาผ้า คลี่ออกนะครับเป็นผืนยาวอย่างเงี้ยนะแล้วเราก็ช่วยกันสวดมนต์รอบบริเวณนี้เป็นพุทธบูชานะครับผมเชิญครับ ตรงนี้นะครับ คือบริเวณที่ถวายพระเพลิงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ เรียกว่ามกุฏพันธนะเจดีย์นะฮะ ชาวบ้านแถวนี้เรียกว่ารามพานะครับ เดิมนั้นเป็น ส่วนหนึ่งของสาลวโณทยานนะทั้งหมดที่เราผ่านมาเนี่ยฮะเป็นเดิมเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของสวนนะเรียกว่าสาลวโณทยานเนี่ยคือเป็นสวน นะครับสวนที่พักผ่อนหย่อนใจนะแล้วก็แต่ว่าสวนนี้เนี่ยจะเป็นสวนที่พิเศษหน่อยนะครับคือใช้สำหรับ ราชาภิเษกนะในความเป็นพระมหากษัตริย์ของ เจ้ามละทั้งหลายนะถ้าใครได้ถูกแต่งตั้งก็จะมาแต่งตั้งที่นี่นะครับเดิมตรงบริเวณนี้เป็นเนินดินนะครับเป็นเนินดิน ก็หลังจากที่สมเด็จ พระเจ้าของเราปรินิพพานนะมละกษัตริย์ก็ได้นำพระบรมศพนั้นมาวางไว้ตรงนี้นะครับ โดยใช้ เขาเรียกว่าหัวหน้านักมวยปล้ำถึง8ท่านนะหามพระบรมศพมานะครับมาวางไว้ที่นี่แล้วก็ทำการเฉลิมฉลองนะถึง6วันด้วยกันนะครับ ก็วันที่7ก็ ถวายพระเพลิงนะ แต่ก่อนที่จะถวายพระเพลิงเนี่ย ก็ได้มีการ ขอโทษนะคือจุดเพลิงไม่ติดนะฮะวันนั้นเป็นวันที่7ก็คือ จะถวายพระเพลิงก็ทำการจุดพระเพลิงแต่ว่าจุดไฟเท่าไหร่ก็จุดไม่ติดนะครับจุดไฟเท่าไหร่ก็จุดไม่ติดเนื่องจากว่า พระมหากัสสปะเถระเนี่ยยังมาไม่ถึงนะครับ ก็เราชาว พระภิกษุสงฆ์หลายก็ถามว่าเหตุใดถึงจุดไฟไม่ติดนะก็พระอนุรุทธะซึ่งเป็นผู้มีฤทธิ์ทางจักษุทิพย์นะก็บอกว่าเทวดาเนี่ยไม่ให้จุดไฟติดนะเนื่องจากว่าพระมหากัสสปะเถระเนี่ยยังมาไม่ถึงนะต้องรอให้ท่านมาเคารพพระศพซะก่อนนะครับ ก็เมื่อพระมหากัสสปะเถระ เดินทางมาถึงแล้วนะเดินทางมาถึงแล้ว พระมหากัสสปะเถระก็เปิด ที่พระบาทที่เรากราบเมื่อกี้นะฮะกราบพระบาทพร้อมด้วยพระสาวกทั้ง500รูปที่ติดตามมาก็พากันกราบพระบาท เสร็จเรียบร้อยแล้วนะไม่ต้องจุดไฟนะครับไม่ต้องจุดไฟเลยไฟทิพย์ ลุกโพลงขึ้นมาเผาพระบรมศพนะจนไหม้หมดนะครับเหลือแต่พระบรมสารีริกธาตุเท่านั้นนะครับผมเพราะนั้นความสำคัญบริเวณนี้จึงเป็นที่ถวายพระเพลิงนะครับ บริเวณแห่งนี้คือ วัดป่ามหาวันนะหรือเรียกอีกชื่อว่าคูดาคารศาลานะครับ เป็น สถานที่กำเนิดภิกษุณีสงฆ์แห่งแรกของโลกนะครับกำเนิดที่นี่นะครับ ที่นี่เป็นอยู่ใน เมืองเขาเรียกว่าเมืองเวสาลีนะครับเมืองเวสาลีพระเจ้าก็จำพรรษาอยู่ที่นี่นะ ในสมัยนั้น พระนางมหาประชาบดีโคตมีหรือ พระแม่น้านะเป็นแม่ของพระพุทธเจ้านะครับผมก็หลังจากที่ พระเจ้าสุโธทนะสวรรคตหมดแล้วนะก็เมืองกบิลพัสก็ ผู้ชายเนี่ยไปบวชกันหมดนะก็เหลือแต่ผู้หญิงก็พระนางมหาประชาบดีก็อยากจะบวชบ้างนะครับอยากจะบวชบ้าง ก็มาขอร้องให้พระเจ้าบวชให้ที่กรุงกบิลพัสครั้งหนึ่งแต่พระเจ้าเนี่ยไม่ทรงอนุญาตนะพระเจ้าไม่ทรงอนุญาตก็ พระเจ้าก็เดินทางมาที่นี่นะพระนางมหาประชาบดีโคตมีก็เดินทางตามมา แล้วก็พากันปลงเผ้าปลงผมนะแต่งกายเป็นนักบวชนะติดตามมานะ ก็คิดว่าจะเรา แต่งตัวเป็นนักบวชแล้วพระเจ้าคงจะอนุญาตให้บวชได้ง่ายๆนะ ก็ติดตามมาถึงที่นี่นะก็มาขอพระเจ้าบวชอีกนะเป็นครั้งที่สองพระเจ้าก็ไม่ทรงอนุญาตนะ ก็จน นางได้ไปยืนร้องไห้นะร้องไห้อยู่ที่ประตูทางเข้านะที่ประตูทางเข้า พระอานนท์ไปพบเข้าก็เลยสอบถามสาเหตุก็เลยได้ทราบว่า อยากจะบวชกับภิกษุณีแต่ว่าพระองค์ไม่ทรงประทานอนุญาตนะครับก็พระอานนท์ก็เลย ไปขอร้องพระเจ้าแล้วก็ถามถึงเหตุผลของการไม่ให้อนุญาตนะ พระเจ้าคงทรงตรัสให้ พระนางรับครุธรรม8ประการที่ปฏิบัติได้ยากนะถ้าหากว่าพระนางประชาบดีเนี่ย ปฏิบัติตามครุธรรม8ประการได้ก็จะทรงบริหารอนุญาตให้บวชได้นะครับก็นางก็รับปากว่าทำได้นะตั้งแต่นั้นมาพระเจ้าก็ทรงประทานบวชให้นะครับ ก็ด้านหลังของผมนี้ก็จะเห็นว่ามีเสาอโศกมหาราชนะพระเจ้าอโศกมหาราชซึ่งเป็นกษัตริย์ที่มี พระคุณต่อชาวพุทธของเรานะท่านได้ทรงจาริกไปในสถานที่ต่างๆนะครับจาริกไปสถานที่ต่างๆแล้วก็ได้ปักเสาอโศกมหาราชเนี่ยไว้ให้เป็นหลักฐานให้รู้ว่าพุทธศาสนาเนี่ยของเราเนี่ยนะมีอยู่จริงนะแล้วก็สถานที่ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานเนี่ย ปฐมเทศนาเนี่ยมีอยู่จริงนะครับ ก็พระองค์ก็ได้ทรงได้สร้างเสาหินอโศกซึ่งมีความแข็งแกร่งมากนะครับ 2,000 ตอนนี้เสาต้นนี้ก็ 2,300 กว่าปีแล้วนะยัง มีอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ที่สุดนะสวยที่สุดนะ ก็เป็นหลักฐานสำคัญของประวัติศาสตร์ของชาวพุทธเรานะครับว่าพระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นศาสนาเดียวในโลกนะฮะที่มีประวัติศาสตร์ยืนยันได้แน่นอนนะพระสงฆ์ก็มีการสืบทอดมาได้อย่างแน่นอนนะแต่ส่วนพระภิกษุณีนั้นตอนนี้การสืบทอดนั้นได้สิ้นยุคไปแล้วนะครับเนื่องจากว่า ไม่มีการสืบต่อนะฮะตอนนี้ยังพุทธศาสนาเราก็จึงมีแต่พระสงฆ์โดยส่วนเดียวนะครับผม ก็ด้านหลังก็จะมีสระโบกขรณีนะสระโบกขรณีไว้ที่สำหรับใช้อาบใช้กินนะด้านหลังเดี๋ยวเชิญเดินไปชมด้านหลังนะครับแล้วก็ถ่ายรูปสวดมนต์ไหว้พระกันนะครับผม สุขใจเลย
ได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
สุขีอัตตานัง
สุขีอัตตานัง
ปาริหารันตุ
ปาริหารันตุ
จงมีความสุขกายสุขใจ
จงมีความสุขกายสุขใจ
และรัก